เด็กผู้ชายกำลังทำกิจกรรมที่เด็กวัยรุ่นชายทุกคนมักจะทำ แม่ที่ตื่นขึ้นมากลางดึกเห็นไฟยังเปิดอยู่ จึงเดินไปที่ห้องของลูกชาย ลูกชายได้ยินเสียง รีบลนลานพยายามปิดคอมพิวเตอร์ แต่คอมพิวเตอร์กลับค้างในตอนนั้น แม่เปิดประตูเข้ามา โชคดีที่วินาทีสุดท้ายลูกชายยังเปลี่ยนหน้าจอทัน ทำอะไรนะ ไม่ได้ทำอะไรอีกใช่ไหม มองไม่เห็นเหรอ เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อแจมิน เป็นเด็กหนุ่มที่ติดกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างหนัก ทำแบบนี้ต่อเนื่องทุกวันมาเป็นเวลาห้าปี ซึ่งทำให้เขาง่วงนอนตลอดเวลาในตอนกลางวัน และเนื่องจากเขาหมกมุ่นเกินไป การกระทำปกติของเพื่อนร่วมชั้น ในสายตาของเขากลับดูเปลี่ยนไป ยิ่งเป็นแบบนี้ก็ยิ่งตื่นเต้น ยิ่งตื่นเต้นก็ยิ่งถอนตัวไม่ขึ้น วันนี้ในชั้นเรียนจะมีการเปลี่ยนที่นั่งแบบสุ่ม และคนที่ได้มานั่งคู่กับเขาก็คืออีจองสาวสวยประจำห้อง แม้ว่าในใจจะแอบชอบอีจองมาตลอด แต่ความรู้สึกผิดจากการทำกิจกรรมที่ผิดบาปมานาน ทำให้เขาไม่กล้าแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมา อีจองหยิบครีมทามือออกมาและทาอย่างตั้งใจ และบีบครีมเพิ่มจนเลอะไปโดนมือของแจมิน เมื่อเห็นว่าแจมินไม่มีปฏิกิริยา เธอจึงทาให้แจมินอย่างอ่อนโยน การกระทำแบบนี้ทำให้แจมินถึงกับทนไม่ไหว รีบเอาหนังสือเรียนมาวางไว้บนตัก กลางดึก แจมินนึกถึงการทาครีมที่ทำให้เขาแทบจะทนไม่ไหวในตอนกลางวัน แจมินพลิกตัวไปมานอนไม่หลับ วันถัดมาโรงเรียนมีข่าวใหญ่เกิดขึ้น นักเรียนสองคนกำลังถ่ายคลิปเต้น เอส พี และบังเอิญถ่ายติดเงาของคนที่กำลังทำกิจกรรมที่ผิดบาป บ้าไปแล้ว นี่เรื่องจริงเหรอ บ้าไปแล้ว น่าขยะแขยงน่าขยะแขยงจริงๆ ผู้ชายเป็นแบบนี้กันหมดเหรอ วิปริตจริงๆทำเรื่องแบบนี้ในโรงเรียน ทุกคนที่ดู เอส พี ต่างก็รู้สึกขยะแขยงมาก และอีจองดาวเด่นของห้องเรียนก็ยังคงสงบนิ่ง พฤติกรรมแบบนี้เรียกได้ว่าเป็น คิว เอส คำพูดนี้ทำให้แจมินรู้สึกเจ็บปวดในใจทันที แม้ว่าผู้ชายใน เอส พี จะไม่ใช่เขา แต่เขาก็ทำกิจกรรมที่ไม่ดีทุกคืนจริงๆ เมื่อได้ยินเทพธิดาให้คำวิจารณ์แบบนี้ เขารู้สึกอับอายจนแทบไม่มีที่ยืนในทันที จนถึงตอนกลางคืนคำพูดของอีจองยังคงวงเวียนอยู่ในหูของเขา เขาเดินไปที่คอมพิวเตอร์ ครั้งนี้เขาไม่ได้เปิดเว็บไซต์ที่ผิดบาป แต่เขาค้นหาวิธีเลิกกิจกรรมแบบนี้แทน โดยบังเอิญเขาเจอฟอรัมที่ชื่อว่าฟอรัมเลิกนิสัย หลังจากกรอกข้อมูลพื้นฐานบางอย่าง เอส พี หนึ่ง ก็ปรากฏขึ้นมา ผู้ชายใน เอส พี มีชื่อว่าเว่ยเหล่าต้า เขาอธิบายอย่างละเอียดถึงผลเสียของการทำกิจกรรมที่ไม่ดีบ่อยๆ รวมถึงขั้นตอนต่างๆของการเลิกนิสัย เพื่อที่จะคู่ควรกับเทพธิดาอีจอง แจมินตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะเลิกกิจกรรมที่ไม่ดี เขาเปิดไฟล์ยา เขากลั้นความเจ็บปวดและลบเนื้อหาคลาสสิกทั้งหมดในนั้น ด้วยวิธีการที่สอนในฟอรัม แจมินเริ่มออกกำลังกายทุกวัน เพื่อเพิ่มสมาธิ ไม่กี่วันต่อมาบุคลิกของแจมินก็เปลี่ยนไปจริงๆ อีจองดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงพลังวัยรุ่นของแจมิน และการโต้ตอบระหว่างพวกเขาก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในพริบตาก็เข้าสู่วันที่เจ็ดของการเลิกนิสัย แจมินแบ่งปันความรู้สึกของเขาในฟอรัมอย่างมีความสุข ความรู้สึกสำเร็จอันแรงกล้ากระจายไปทั่วร่างกาย และในตอนนั้นเอง มีผู้ใช้ฟอรัมคนหนึ่งชื่อว่าเว่ยเสวียมาแสดงความคิดเห็น เว่ยเสวียบอกว่าการเลิกนิสัยที่แท้จริงยังไม่ได้เริ่มต้นเลย ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะเป็นช่วงเวลาเลิกนิสัยที่ยากลำบากที่สุด ตอนนั้นร่างกายของเขาจะไวต่อความรู้สึกมากกว่าปกติถึงสิบเท่า ฤดูหนาวกำลังจะมา หลังจากแจมินอ่านจบเขาก็อดรู้สึกกังวลไม่ได้ แต่เขาไม่คิดว่าคำพูดของเว่ยเสวียจะเป็นจริงเร็วขนาดนี้ แจมินที่ลุกขึ้นมากลางดึกเพื่อไปเอาน้ำ กลับได้เห็นภาพที่แปลกประหลาด ลองสัมผัสพริกดู ไม่อยากแข็งแรงขึ้นเหรอ
아, 아니?
เขย่าเขย่า ลองสัมผัสสิ่งที่คุณคิด ไม่ไม่ เขาตกใจจนรีบวิ่งกลับไปที่ห้อง และตั้งแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไป แจมินกำลังจะเผชิญกับบททดสอบที่ยากลำบากที่สุด ดังคำกล่าวที่ว่าทุกสิ่งพังทลายไปในพริบตา เด็กผู้ชายยอดหลับอดนอนตอนกลางคืน จนทำให้ตอนกลางวันรู้สึกมึนงง ถึงขั้นรู้สึกว่าไม่กล้าสบตากับสาวที่เขาแอบชอบมานาน ด้วยเหตุนี้เขาจึงตัดสินใจเลิกนิสัยที่ไม่ดีนี้ หลังจากได้รับคำแนะนำจากฟอรัมเลิกนิสัย แจมินก็เริ่มควบคุมตัวเองอย่างเข้มงวด ไม่นานหนึ่งสัปดาห์ก็ผ่านไป แจมินที่เลิกอดหลับอดนอนรู้สึกสดชื่น แต่ไม่นานเขาก็ต้องเผชิญกับช่วงเวลาเลิกนิสัยที่ยากลำบากที่สุด เนื่องจากการเลิกอดหลับอดนอนดำเนินมาสักระยะหนึ่งแล้ว ร่างกายเริ่มต่อต้านอย่างรุนแรง ทุกสิ่งที่มองเห็นจะเริ่มโน้มเอียงไปในทางนั้น แจมินเผลอหลับในระหว่างเรียน อีจองตบแขนของเขา เธอถึงกับวางมือไว้บนขาของแจมินโดยตรง โชคดีที่อีจองหยิกเขาแรงๆ แจมินที่ได้สติกลับมาเลยไม่เสียหน้า ช่วงเวลาเลิกนิสัยที่ยากลำบากที่สุดมันทรมานจริงๆ แจมินรู้สึกว่าตัวเองอาจต้องกลับไปสู่จุดเริ่มต้น การกลับไปสู่จุดเริ่มต้นหมายถึงการล้มเหลว และกลับไปติดนิสัยเดิมอีกครั้ง ตอนนั้นวิดีโอของหัวหน้าเว่ยปรากฏขึ้นอีกครั้ง หากอยากผ่านบททดสอบของช่วงเวลาเลิกนิสัยที่ยากลำบาก ก็ต้องรักษาระยะห่างจากเพศตรงข้าม หลังจากแจมินได้ฟังวันรุ่งขึ้นเขาก็แยกโต๊ะเรียนออกจากอีจอง เพื่อไม่ให้อีจองมีอิทธิพลต่อเขา เขายังจินตนาการว่าอีจองเป็นหัวหน้าครูที่น่าเกลียด ด้วยวิธีนี้เขาก็ผ่านไปอีกวัน ตอนกลางคืนเขาเห็นการพบปะกันของฟอรัมเลิกนิสัยโดยบังเอิญ ด้วยความอยากลองเขาใส่ชื่อโรงเรียนของตัวเองลงไป ไม่คิดเลยว่ามันจะมีจริงๆ สมาชิกใหม่ต้องทำภายในเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีน.ไปที่แผนกร่างกายมนุษย์ในห้องสมุดเพื่อนัดพบ ถึงเวลาที่นัดหมายไว้ แจมินมาถึงห้องสมุดที่นัดไว้ด้วยความรู้สึกกังวล ชายลึกลับที่สวมแว่นกันแดด พาเขาไปยังสถานที่จัดการพบปะ สมาชิกคนอื่นๆโบกกระดาษทิชชู่ใส่เขา ราวกับเป็นพิธีล้างบาป สิ่งที่ทำให้แจมินประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือ ประธานการพบปะออฟไลน์กลับเป็นหัวหน้าห้องของเขาเอง หลังจากนั้นทุกคนก็พูดถึงจำนวนวันที่ตัวเองเลิกนิสัยได้ มีคนที่ทำได้ถึง แปดสิบ วัน และยังมีคนที่ทำได้ถึง สองร้อย วัน เมื่อถามหัวหน้าห้อง เขาทำตัวลึกลับและไม่ตอบคำถาม แต่บอกว่าเขาทำได้ถึงตัวเลขสี่หลักแล้ว หลายพันวันเลยทีเดียว
그럼 천일?
และกำลังใจจากพันธมิตรเหล่านี้ทำให้ความตั้งใจของแจมินมั่นคงยิ่งขึ้น เขาตัดสินใจว่าหลังจากเลิกนิสัยครบ หนึ่งร้อย วัน จะไปสารภาพรักกับอีจอง เวลาที่ยากลำบากก็จะอาบน้ำเย็น เวลาที่เหลือจะใช้ไปกับการวาดรูป อีจองเคยชมฝีมือการวาดภาพของเขา และหวังว่าเขาจะสามารถวาดต่อเนื่องได้ แจมินก็ตัดสินใจรอจนถึงวันที่ หนึ่งร้อย ของการเลิกนิสัย การ์ตูนและนาฬิกาจะถูกส่งให้อีจองพร้อมกัน ทางฝั่งแจมินกับอีจองกำลังไปได้สวย แต่เมื่อมีคนสุขก็ย่อมมีคนทุกข์ นางเอกอีกคนอย่างยูรากำลังเผชิญกับการเลิกรา สาเหตุคือแฟนหนุ่มคิดว่าเธอหัวโบราณเกินไป คบกันมาได้หนึ่งปี แฟนหนุ่มยังไม่เคยจับมือเธอเลย เมื่อเทียบกันแล้วเพื่อนสนิทของยูราดูเข้ากันได้ดีกว่า และฉากนี้ก็ถูกยูราเห็นเข้าพอดี เพื่อแก้แค้นแฟนเก่า ยูราจึงตัดสินใจเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ แต่เนื่องจากเธอแทบไม่มีเสน่ห์ดึงดูดผู้ชาย เธอจึงยื่นมือไปหา นันโฮเพื่อนสนิทที่ชอบออกกำลังกาย หรือว่าเราสองคน ลองแกล้งคบกันดูไหม นายบ้าหรือเปล่า ด้วยความสัมพันธ์ของเราการคบกันคงจะน่าอึดอัด งั้นก็แกล้งคบกันเถอะ ไสหัวไป เด็กผู้หญิงเพิ่งเลิกกับแฟนหนุ่มของเธอ วินาทีต่อมาแฟนหนุ่มของเธอก็ไปกอดรัดกับเพื่อนสนิทของเธอ นี่แสดงให้เห็นว่าทั้งสองคนวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว แต่ถึงอย่างไรพวกเขาก็เลิกกันก่อน ยูราเองก็พูดอะไรไม่ได้ ทำได้แค่แกล้งทำเป็นใจกว้างและส่งคำอวยพร งั้นเราสามารถเปิดเผยความสัมพันธ์ของเราได้แล้วใช่ไหม แน่นอน หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ยิ่งทำตัวไม่เกรงใจใคร ราวกับใช้กาวตรึงตัวติดกันจนแยกไม่ออก ยูราเห็นแบบนั้นก็ไม่สามารถระเบิดอารมณ์ออกมาได้ ทำได้แค่ระบายความโกรธทั้งหมดลงไปในการแข่งขัน กำไม้ผลัดไว้แน่นและวิ่งแซงไปอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า แต่สุดท้ายกลับถูกคนชน ไม้ผลัดเกือบจะเสียบเข้าไปในหัว มองดูยูราที่นอนนิ่งอยู่บนพื้น เพื่อนร่วมชั้นต่างเบิกตากว้างด้วยความตกใจ แต่ยูราไม่ได้หมดสติ เพียงแค่คิดว่าถ้าลุกขึ้นตอนนี้ มันจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่น่าอายมาก ดังนั้นจึงเลือกที่จะนอนนิ่งอยู่บนพื้นต่อไป ตอนนั้นเพื่อนสนิทของยูรานันโฮเดินเข้ามา เขามองแวบเดียวก็รู้ว่ายูรากำลังแกล้งทำเป็นเป็นลม แต่เขาก็ยังอุ้มเธอขึ้นมาในท่าเจ้าหญิง นายก็โยนไม้ผลัดทิ้งไปสิ ยูรามองรอยแดงบนหน้าผากด้วยความหงุดหงิด ตอนนั้นเพื่อนสนิทและอีจุนมาหาเธอ เพื่อนสนิทดูเหมือนจะเสียใจ แต่ก็ยังไม่ลืมอวดความหวานกับอีจุน ไม้ผลัดกระแทกเข้าที่หน้าผากของเธอ แบบนี้เลยตรงๆ น่ารำคาญ ข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดของที่รักเราคือความขี้ขลาด ไปให้พ้น ยูรา คังดา ยูรา ฉันอยากอยู่คนเดียว โอ้ โอเค ยูราไม่สามารถทนฟังต่อไปได้ จึงไล่ทั้งสองคนออกไป แต่เพื่อนสนิทกลับเหมือนพลาสเตอร์ที่แกะไม่ออก ชวนยูราไปกินต๊อกบกกีด้วยกัน พวกเธอสองคนไปกันเองเถอะ เมื่อเห็นว่ายูราปฏิเสธ เพื่อนสนิทพูดด้วยเสียงสะอื้นว่าเธอยังลืมอีจุนไม่ได้ ไม่อย่างนั้นฉันจะคืนอีจุนให้เธอแล้วกัน แต่พอเห็นอีจุนในวินาทีถัดมา ก็เปลี่ยนท่าทีทันที ยูรารู้สึกไม่พอใจในใจ หลุดปากบอกไปว่าตัวเองมีแฟนใหม่แล้ว เพื่อนสนิทได้ยินก็รีบถามว่าเป็นใคร ยูราหลุดปากบอกว่าเป็นนันโฮ เพราะนอกจากเพื่อนสนิทคนนี้ ก็แทบไม่รู้จักผู้ชายคนอื่นเลย แต่ระหว่างทางกลับบ้านยูราก็เริ่มเสียใจ เพราะเจ้าเด็กกวนอย่างนันโฮคงไม่ยอมเล่นละครด้วยแน่ ตั้งแต่เด็กจนโตตัวเองก็เอาแต่ตามเขาต้อยๆ แต่เขากลับไม่ค่อยสนใจตัวเองเลย เพื่อรักษาศักดิ์ศรีในใจ ยูราจะไม่มีวันขอให้เขาช่วยเด็ดขาด หรือว่าเราสองคน แกล้งคบกันหน่อยไหม เธอบ้าหรือเปล่า ด้วยความสัมพันธ์ของเราคบกันคงจะน่าอึดอัด ก็แค่แกล้งคบกันไง ไปให้พ้น ยูรารู้อยู่แล้วว่านันโฮต้องมีปฏิกิริยาแบบนี้ ยูราเตรียมแผนรับมือไว้ล่วงหน้าแล้ว เธอหยิบลูกฟุตบอลพร้อมลายเซ็นของนักฟุตบอลชื่อดังออกมา สิ่งนี้ดึงดูดความสนใจของนันโฮได้อย่างมาก น้ำลายของเขาแทบจะหยดลงบนลูกบอล ยูราเสนอให้แกล้งคบกันเป็นเวลาหนึ่งร้อยวัน หลังจากนั้นลูกบอลนี้จะเป็นของคุณ ในเมื่อเป็นการแกล้งเป็นคู่รัก การสัมผัสทางร่างกายใดๆ จะต้องห้ามโดยเด็ดขาด นันโฮหัวเราะเยาะยูราเหมือนเธอใช้ชีวิตอยู่ในยุคโบราณ ในตอนนั้นเพื่อนสนิทอย่างมิโดเดินเข้ามา เมื่อเห็นว่ายูรากับนันโฮกำลังคบกันจริงๆ มิโดแสดงออกว่าเธอมีความสุขมาก ความรู้สึกผิดในใจของเธอก็หายไปในทันที ยูรารู้สึกโกรธขึ้นมาทันที เมื่อเผชิญกับข้อเสนอการออกเดทสี่คนของคังโดเธอก็ตอบตกลงทันที และสถานที่เดทที่คังโดเลือกกลับเป็นห้องพักผ่อนของคู่รัก เมื่อเห็นคู่รักนักเรียนคู่หนึ่งเดินออกมาด้วยสภาพเสื้อผ้าไม่เรียบร้อย หัวใจของยูราก็เต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา ในหัวของเธออดจินตนาการไม่ได้ ถึงภาพนันโฮที่กำลังจะเข้ามาแตะต้องตัวเธอ เมื่อมองไปที่โต๊ะที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง กระดาษชำระและคราบลึกลับบนโซฟา ยูรารู้สึกกระวนกระวายใจมากขึ้น อยากดูทีวีสักพักเพื่อบรรเทาความอึดอัด แต่กลับพบว่ามีแต่เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ทั้งสองคนรู้สึกทำตัวไม่ถูก ตอนนั้นเสียงที่ดูสนิทสนมของมิโดและอีกคนดังมาจากห้องข้างๆ ไม่ได้หรอกเดี๋ยวมีคนได้ยิน ไม่เป็นไรที่นี่เก็บเสียงได้ดี ดีอะไรกันเสียงดังเหมือนระบบเสียงดอนบี้ ยูรารู้สึกโกรธหลังจากได้ยิน เธอจึงตะโกนเสียงดังอย่างตั้งใจ โอ๊ยคิมนันโฮย่าทำแบบนี้
이러지 마.
นายบ้าหรือเปล่า เมื่อวานก็เพิ่งทำไปไม่ใช่เหรอ วันนี้พักกันบ้างเถอะ โอ๊ยตรงนั้นมันคันมากเลย การออกเดทสี่คนที่ยากลำบากในที่สุดก็จบลง หลังจากทะเลาะกับนันโฮอย่างรุนแรงตามปกติ ทั้งสองแยกทางกันและกลับบ้านของตัวเอง ห้องนอนของทั้งสองอยู่ตรงข้ามกันข้ามถนน ก่อนหน้านี้ยูราไม่เคยตั้งใจสังเกตนันโฮ แต่ครั้งนี้เธอได้เห็นรูปร่างที่แข็งแรงของนันโฮ ในใจกลับรู้สึกแปลกประหลาดขึ้นมา เพียงแค่เผลอไปแป๊บเดียวนันโฮก็หายตัวไป แต่กลับมีโพสต์อิทแผ่นหนึ่งติดอยู่ที่หน้าต่าง ดูบ้าอะไรเนี่ย นายเป็นโรคจิตเหรอ ไอ้หมอนี่ บ้าไปแล้ว ฉันจะโทรแจ้งตำรวจจับโรคจิตแล้วนะ ไสหัวไปเลย ยังจะดูอีกเหรอ ไปไป คืนถัดมาคังดาเชิญทั้งสองคนไปสวนสนุกอีกครั้ง แล้วยังให้ยูราถ่ายรูปให้ทั้งสองคน เห็นท่าทางไม่รู้จักอายของทั้งสองคน ยูราไม่พอใจมาก ตอนนั้นคังดาเสนอให้ถ่ายรูปพวกเขาสองคนด้วย แต่นันโฮดูไม่อยากร่วมมืออย่างชัดเจน ท่าทางเก้ๆกังๆของทั้งสองคนเหมือนซอมบี้สองตัว อีจุนถามทั้งสองคนว่ากำลังคบกันจริงๆหรือเปล่า ไม่มีทางเลือกนันโฮจึงต้องแกล้งเล่นตามน้ำ อุ้มยูราเหมือนแบกกระสอบ แต่กลับถูกอีจุนล้อเลียนอย่างไร้ปราณี ยูราเห็นดังนั้นจึงขู่นันโฮด้วยลูกฟุตบอลพร้อมลายเซ็น เพื่อให้นันโฮมีความตั้งใจทำหน้าที่มากขึ้น นันโฮทำได้เพียงอุ้มเธอขึ้นอีกครั้งด้วยความจนใจ ยูราตัดสินใจอย่างแน่วแน่และยื่นริมฝีปากเข้าไป แต่สีหน้าที่เจ็บปวดของเธอทำให้ทุกคนถึงกับพูดไม่ออก สายตาเย้ยหยันของอีจุนยิ่งทำให้เธอโกรธจัด
우연히 내게 다가와.
ผู้หญิงคนไหนจะมีเพื่อนสนิทผู้ชายแบบนี้ได้ นี่มันเหมือนพรจากชาติที่แล้วเลย เพื่อไม่ให้แฟนเก่าจับพิรุธได้ ยูราที่แกล้งเป็นคู่รักกับเพื่อนสนิทผู้ชายตัดสินใจทำให้มันดูสมจริง เธอโอบหัวของนันโฮแล้ว เริ่มจูบอย่างลึกซึ้ง นักท่องเที่ยวรอบๆส่งเสียงเชียร์ไม่หยุด แต่ในใจของแฟนเก่ากลับรู้สึกไม่สบายใจ เพราะการกระทำที่เกินไปของยูรา นันโฮไม่อยากแสดงละครกับเธอต่อไปอีกแล้ว ยูรากลับบอกว่านันโฮแกล้งทำเป็นคนจริงจัง ทั้งที่เมื่อกี้ยังทำหน้าเหมือนกำลังเพลิดเพลินอยู่เลย นันโฮสวนกลับว่าไม่รู้ว่าใครเมื่อกี้ยังแลบลิ้นออกมา ใครแลบลิ้นกัน ก็เธอนั่นแหละที่แลบลิ้น บ้าไปแล้วฉันแค่ใช้ลิ้นป้องกันตัวเองเท่านั้น โอ๊ยเวียนหัว นายรุกหนักมากเลยนะ ให้ตายเถอะช่างมันเถอะ นันโฮโกรธจนหันหลังจะเดินออกไป แต่ยูราดันเผลอข้อเท้าพลิก นันโฮเลยต้องช่วยประคบเย็นให้เธออย่างหมดหนทาง เขาแนะนำยูราให้ใจเย็นลง ในเมื่อเลิกกับอีจุนไปแล้ว ก็อย่าทำเรื่องแก้แค้นที่ดูเด็กๆแบบนี้อีก แต่ยูรากลับบอกว่านั่นเป็นรักแรกของเธอ เธอไม่ได้ลืมอีจุนไม่ได้ แต่เธอโกรธที่ตัวเองก้าวผ่านมันได้ช้ากว่าอีจุน พูดจบเธอก็แย่งน้ำแข็งมากินทันที นันโฮเห็นแบบนั้นก็ไม่ได้รังเกียจ อีรับมาแล้วเริ่มกินคำใหญ่ๆ ยูราคิดว่าข้อเท้าหายดีแล้ว แต่กลับยืนไม่มั่นคงเลย นันโฮเลยต้องย่อตัวลงอย่างหมดหนทาง แล้วค่อยๆแบกยูรากลับบ้านทีละก้าว อาจจะเป็นเพราะกินน้ำแข็งมากเกินไปเมื่อกี้ ยูราจู่ๆก็ดูร้อนรนอย่างมาก ขอโทษ เธอยังรู้อีกเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นฉันแค่รีบหน่อย
나 급해.
อะไรนะ ตอนนี้ฉันรีบจริงๆ ให้ตายเถอะ นันโฮเห็นดังนั้นก็รีบวิ่งตามไปทันที กลัวว่าเธอจะควบคุมตัวเองไม่ได้ เหนื่อยแทบตายกว่าจะพายูราไปถึงหน้าประตูบ้าน แต่พ่อแม่ของยูรากลับไม่อยู่บ้าน นันโฮคิดในใจว่าในชาติก่อนเขาทำกรรมอะไรไว้ ชาตินี้ถึงได้มาเป็นเพื่อนสนิทกับยูรา หลังจากวุ่นวายอยู่พักหนึ่งเขาก็อุ้มยูราขึ้นเตียง ตัวเขาเองก็เหนื่อยจนเหงื่อท่วมตัว ทำได้แค่ใช้แขนเสื้อเช็ดเหงื่อบนใบหน้า ยูรามองไปที่กล้ามหน้าท้องที่โผล่ออกมา ถึงกับกลืนน้ำลายโดยไม่รู้ตัว นันโฮเห็นดังนั้นก็อดถามไม่ได้ว่าเธอมองอะไร ยูรากลับพูดอย่างดื้อรั้นว่า ผู้ชายธรรมดาธรรมดาหุบปากไปเถอะ ในสายตาฉันนายก็แค่ระดับเดียวกับโดนัลด์ดัก นันโฮถอดเสื้อแขนสั้นออกทันที หลังจากฟังจบ เผยให้เห็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงทั้งตัว ตอนนั้นสายตาของยูราก็จ้องนิ่งไปแล้ว แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น นันโฮขยับเข้าไปใกล้ทันที เหงื่อหยดหนึ่งหยดลงบนใบหน้าของยูรา ขณะที่นันโฮค่อยๆขยับเข้าใกล้ ยูราก็หลับตาลงเช่นกัน แต่นันโฮกลับเยาะเย้ยอย่างไร้ความปราณี แล้วก็ลุกขึ้นเดินจากไป ตั้งแต่นั้นมา ยูราก็เริ่มมีท่าทีแปลกไป ไม่ว่านันโฮจะทำอะไร ในสายตาของเธอเหมือนทุกอย่างเปลี่ยนไป ทั้งสองคนรู้จักกันตั้งแต่ยังเด็ก แต่ยูราไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ฉันถามว่าเธอมองอะไรอยู่ ในกระเป๋าเธอมีสเปรย์กันแดดฉันแค่รู้สึกว่ามันน่าประหลาดใจ โรงเรียนเป็นฟิตเนสหรือไง เป็นเพราะเธอตอนนี้กล้ามเนื้อฉันปวดไปหมด ตอนนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนสายตาก็ละจากนันโฮไม่ได้ ถึงขั้นเริ่มเห็นภาพหลอนไปเลย พอมองดูดีๆแอปเปิลที่เธอวาดกลับกลายเป็นลายกล้ามท้อง ถ้าปล่อยไว้แบบนี้คงไม่ไหวแน่ เธอเริ่มพยายามเบี่ยงเบนความสนใจ ลองไปมองผู้ชายคนอื่นบ้าง แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามที่หวัง สุดท้ายก็หันกลับมามองนันโฮ การกระทำของคนอื่นพอมาอยู่ที่เขากลับดูดีไปหมด ยูรารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะบ้า หรือไม่ก็เหมือนติดไวรัสอะไรบางอย่าง เธอไม่อยากจมลึกไปกว่านี้ จึงตัดสินใจยุติสัญญาการเป็นคู่รักปลอมๆกับเขา ตอนเย็นเธอนัดเจอกับนันโฮ แต่กลับพบว่านันโฮกำลังพูดคุยอย่างสนุกสนานกับผู้หญิงคนอื่น เห็นผู้หญิงคนนั้นโชว์รอยสักที่คอให้เขาดู ยูราอดทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอถามผู้หญิงคนนั้นว่าเป็นใคร นันโฮบอกว่าเป็นเพื่อนที่เรียนพิเศษด้วยกัน พวกเธอที่เรียนพิเศษนี่ตลกดีนะ ถึงกับโชว์กระดูกไหปลาร้ากันเลยเหรอ นันโฮบอกว่าเป็นเพื่อนที่เรียนพิเศษด้วยกัน นันโฮคิดว่าเธอเริ่มยุ่งเกินไป ยูราบอกว่าอย่างน้อยตอนนี้เราก็ถือว่าเป็นคู่รักปลอมๆกันอยู่ งั้นช่างมันเถอะลูกฟุตบอลพร้อมลายเซ็นฉันไม่เอาแล้ว ไม่คิดเลยว่านันโฮจะชิงไปก่อน ยูรารู้สึกเหมือนอกจะระเบิดด้วยความโมโห เฮ้ ฉันตั้งใจจะพูดก่อน กลับบ้านมองนันโฮที่อยู่ตรงข้ามยังไงก็ไม่สบอารมณ์ วันถัดมาในคาบพละยูรารู้สึกไม่สบาย นันโฮเห็นดังนั้นจึงจะเดินเข้าไปช่วย แต่เพื่อนผู้หญิงรอบๆต่างพากันแซว นันโฮที่เดินมาถึงข้างๆแล้วกลับหันหลังเดินออกไป ตอนพักเที่ยงมิโดกับอีกคนก็โชว์ความหวานอีกแล้ว ยังเสนอว่าจะไปด้วยกัน ไปเที่ยวสองวันหนึ่งคืนแบบการออกเดทสี่คน นันโฮกับยูราต่างบอกว่าไม่อยากไป อีจุนเห็นดังนั้นก็ถอนหายใจ ไม่คิดเลยว่าพวกเธอจะเข้าสู่ช่วงเบื่อหน่ายเร็วขนาดนี้ ดูเหมือนพวกเธอจะไม่รู้ว่าเรากำลังแกล้งทำ งั้นเอาแบบนี้ไปด้วยกันเถอะ บางทีคงต้องช่วยจักรวาลในชาติที่แล้ว ถึงจะได้เพื่อนสนิทผู้ชายแบบนี้มา ทั้งที่ตกลงกันแล้วว่าจะแกล้งเป็นคู่รัก แต่สมองของยูราดูเหมือนจะค้างไปแล้ว เด็กหนุ่มที่รู้จักกันมาสองสิบกว่าปี ไม่คิดเลยว่าจะมีเสน่ห์ขนาดนี้ เมื่อเผชิญกับข้อเสนอการออกเดทสี่คนจากเพื่อนสนิท ยูราตั้งใจจะปฏิเสธ แต่เมื่อเห็นท่าทางสะใจของแฟนเก่า ยูราก็เผลอตอบตกลงไปด้วยความหุนหัน แต่นันโฮกลับไม่มีอารมณ์เล่นด้วย ทั้งที่ตกลงกันแล้วว่าการแกล้งเป็นคู่รักจบลงแล้ว เขาไม่มีทางยอมให้ใครมาควบคุม เพราะลูกฟุตบอลเก่าๆลูกเดียว ยูราเห็นดังนั้นก็ปล่อยหมัดเด็ดออกมา หยิบจดหมายเชิญการแข่งขันฟุตบอลดาราอังกฤษออกมา แรงดึงดูดนี้สำหรับนันโฮมันมากเกินต้าน ด้วยเหตุนี้ทั้งสองจึงกลับมาแกล้งเป็นคู่รักอีกครั้ง พร้อมกับแก๊งของคังโดทั้งสี่คนมาถึงสถานที่ท่องเที่ยว ยูราตั้งใจจะนอนห้องเดียวกับคังโด แต่คังโดกลับบอกว่าอยากนอนกับอีจุน ไม่มีทางเลือกยูราจึงต้องกัดฟันนอนกับนันโฮ คุณเป็นพวกชอบโชว์หรือเปล่า ก็เธอนั่นแหละที่แอบดู คนที่ไม่ควรแอบดูคือเธอต่างหากไอ้บ้า แล้วเธอนอนพื้นฉันนอนเตียง ถ้ากล้าล้ำเส้นฉันจะฆ่าเธอ คิดเรื่องดีๆได้เก่งจริงๆสุดยอดเลย นันโฮบอกว่าไม่ต้องพูดฉันก็จะอยู่ห่างๆเธออยู่แล้ว หลังจากนั้นเขาเผลอทำถุงของยูราหล่น แล้วก็มีกล่องที่ที่หล่นออกมา ยูรารีบใช้เท้าเหยียบไว้ทันที แล้วยังอธิบายว่าเธอกำลังออกกำลังกาย นันโฮเริ่มสงสัยอย่างเห็นได้ชัด แต่เขาก็ทำหน้าเรียบเฉยแล้วแกล้งทำเป็นออกไปข้างนอก จากนั้นเขาก็ฉวยโอกาสกลับมาอย่างรวดเร็ว ไอ้บ้าเอาคืนมา นี่มันอะไร ที่แท้ตอนที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อกี้ เห็นแฟนเก่ากำลังเลือกของแบบนี้ ยูราที่โมโหเลยหยิบมาอีกกล่อง นันโฮฟังแล้วตำหนิความคิดของยูราว่าลามก เรื่องนี้ทำให้ยูราโกรธจนแทบคลั่ง หลังจากนั้นทั้งสี่คนก็ไปว่ายน้ำที่สระด้วยกัน มองดูรูปร่างที่สมบูรณ์แบบของนันโฮ ในใจของยูราไม่มีที่ว่างให้ความโกรธอีกแล้ว เธออดไม่ได้ที่จะหยิบมือถือขึ้นมาแอบถ่ายเขา มองดูท่าทางหล่อเหลาของนันโฮ สมองของยูราก็หยุดทำงานอีกครั้ง แม้จะตบแก้มตัวเองไม่หยุด แต่ก็ยังตกอยู่ในภาพลวงตาอย่างลึกซึ้ง จินตนาการถึงตัวเองกับนันโฮจูบกันในสระว่ายน้ำ โชคดีที่มิโดปรากฏตัวขึ้นทันเวลาและขัดจังหวะจินตนาการของเธอ ไม่อย่างนั้นถ้านันโฮเห็นเข้าเธอคงอยากตายตรงนั้นเลย ตอนเย็นทั้งสี่คนมาปิกนิกที่สนามหญ้า มองดูท่าทางจริงจังของนันโฮตอนย่างเนื้อ ยูราพยายามกลั้นน้ำลายที่ไหลในปาก แต่ก็ยังเผลอพูดออกมาโดยไม่ตั้งใจ เซ็กซี่สุดๆ ฉันหมายถึงหมูสามชั้น หลังจากกินอิ่มดื่มเต็มที่แล้วอีจุนก็เสนอให้ดวลเหล้า แต่นันโฮกลับบอกตรงๆว่าเขาไม่อยากดื่ม ดูเหมือนจะดื่มเหล้าไม่ได้เลยสินะ อ๋อที่แท้ดื่มเหล้าไม่ได้สินะ ทั้งๆที่หน้าตาดูเหมือนคนดื่มเก่งแต่กลับดื่มไม่ได้เลย นันโฮทนคำยุยงของทั้งสองคนไม่ไหว ดื่มก็ได้ใครกลัวใครกัน คังดาเสนอให้เล่นเกมความกล้า ใครแพ้ต้องดื่มแก้วใหญ่ เมื่อเกมดำเนินไป ทั้งสี่คนดื่มกันอย่างหนักแก้วต่อแก้ว ตอนนั้นเกมที่นันโฮจับได้ คือการจูบกับยูราเป็นเวลาหนึ่งนาที ยูราเห็นดังนั้นก็ลุกขึ้นทันทีและอยากจะเดินออกไป แต่ไม่ทันไรกลับถูกนันโฮคว้าไว้ หัวใจของยูราแทบจะกระเด็นออกมาจากอก ในใจเตือนตัวเองตลอดว่าต้องหยุด แต่ก็ทำไม่ได้เลย หลังจากหนึ่งนาทีทั้งสองค่อยๆแยกออกจากกัน นันโฮก็เมาจนหมดสติไปทันที มองดูยูราที่มีความรู้สึกซับซ้อน อีจุนพูดว่าตอนที่เราคบกัน เธอยังไม่ยอมให้ฉันแตะต้องแม้แต่นิ้วมือ แต่ตอนนี้กลับจูบกับนันโฮต่อหน้าคนอื่นได้ ดูเหมือนจะชอบเขามากจริงๆ เมื่อยูราได้ยินอีจุนพูดแบบนั้น ยูราก็หวนคิดถึงช่วงเวลาต่างๆกับนันโฮ
서로 멍하니 바라보다
แม้จะเย็นชาและปากร้าย แต่เขาก็อยู่เคียงข้างเธออย่างอบอุ่นเสมอ เธอเดินมาที่ข้างสระว่ายน้ำ มองใบหน้าหล่อเหลาของนันโฮจนเคลิ้ม
에서만 스쳐갔던
นายคิดจะทำอะไร กล้าลองแต่ดูสิ
그만해라.
사랑이 왔는데 그댄 떠난대 기다렸는데 더 볼 수가 없대 늘 바보처럼 흐르는 눈물 네 말해.
เด็กสาวมองใบหน้าหล่อเหลาของเพื่อนสนิทชาย อดไม่ได้ที่จะอยากสัมผัสริมฝีปากของเขา แต่ไม่คาดคิดว่าเพื่อนสนิทชายไม่ได้หลับเลย กล้าลองแต่ดูสิ เสียงของนันโฮเต็มไปด้วยความข่มขู่ แม้จะไม่แน่ใจว่านันโฮชอบเธอหรือไม่ แต่ยูราก็เผลอทำไปโดยไม่คิด ก้มลงไปจูบริมฝีปากของเขา ฉันจูบแล้วจะทำไม คาดไม่ถึงว่าในวินาทีถัดไปนันโฮจะตอบสนองทันที ฮอร์โมนของทั้งสองคนพลุ่งพล่านในทันที แม้จะตกลงกันไว้ว่าเป็นแค่คู่รักปลอมๆ แต่ไม่รู้ว่านี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่จูบกันอย่างลึกซึ้ง ทั้งสองกอดกันแน่น แต่ยูรากลับรู้สึกกลัวเล็กน้อย นันโฮเห็นดังนั้นจึงรีบปล่อยมือทันที หนาวจัง กลับเข้าบ้านกันเถอะ จากนั้นทั้งสองก็กลับเข้าห้อง ในใจของยูรารู้สึกเหมือนกวางน้อยที่กำลังเต้นรัว ไม่รู้ว่านันโฮจะมีการกระทำอะไรต่อไปอีกหรือเปล่า เมื่อเห็นนันโฮเข้ามาในห้องเธอก็แกล้งหลับทันที ในใจทั้งกังวลและคาดหวังเล็กน้อย บางครั้งก็แอบมองเป็นระยะ แต่ไม่ทันรู้ตัวก็หลับไปจนถึงเช้า เห็นนันโฮนอนอยู่บนพื้นอย่างเรียบร้อย ยูรารู้สึกผิดหวังเล็กน้อยในใจ เธอไม่แน่ใจว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งสองเป็นอย่างไร และไม่รู้ว่านันโฮคิดอะไรอยู่ ตอนทำอาหารเช้าเธออดไม่ได้ที่จะถามคำถามอ้อมๆกับคังดา ถ้าจูบกันนั่นก็ถือว่าเป็นแฟนกันแน่นอน ใช่ไหม ถ้าจูบแล้วก็ลูบหลังด้วยล่ะ แบบนี้ถือว่าเป็นข้อตกลงโดยไม่ต้องพูดแล้วใช่ไหม หมายความว่าวันนี้เป็นวันแรกของการคบกันใช่ไหม อืม เมื่อได้ยินคำตอบที่มั่นใจของคังดา หัวใจของยูราก็พองโตด้วยความสุข ระหว่างทานข้าวยูราก็จ้องมองนันโฮอย่างเหม่อลอย จนทำให้นันโฮรู้สึกงุนงงเล็กน้อย หลังจากการเดินทางสิ้นสุดลง ตอนแยกจากกันยูรายังทำท่าหัวใจให้กับนันโฮ หลังกลับถึงบ้านยูราก็ส่องกระจก ความชุ่มชื่นจากความรักดูเหมือนจะทำให้ผิวของเธอเปล่งปลั่ง เธออดไม่ได้ที่จะเดินไปที่หน้าต่างและส่งข้อความถึงนันโฮ แต่นันโฮกลับอ่านแล้วไม่ตอบ และยังแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ของยูรา
Way that I still love you.
วันถัดมาเพื่อนร่วมชั้นสองคนซุบซิบกันว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกทิ้ง เพียงเพราะเธอจูบกับแฟน อาจเป็นเพราะผู้ชายเมื่อได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็จะเบื่อ เมื่อได้ยินคำพูดนี้ยูราก็ยิ่งรู้สึกกังวล เมื่อคิดถึงท่าทีเย็นชาของนันโฮหลังจากจูบกัน ยูราก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก วันนั้นไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยเขาผิดหวังหรือเปล่า หรือว่าเพราะจูบกันก่อนจะเริ่มคบกันเขาถึงตกใจ หรือว่า นอกจากจูบแล้วยังคาดหวังอย่างอื่นอีกเหรอ หัวใจของเธอถูกนันโฮทำให้วุ่นวายไปหมดแล้ว ทนไม่ไหวเลยส่งข้อความไปหานันโฮ บอกว่าอยากไปบ้านของนันโฮ นันโฮบอกว่าตอนนี้ที่บ้านไม่มีใคร แต่ยูรายังคงยืนกรานที่จะไป ตามใจเธอเลย เห็นนันโฮไม่ปฏิเสธ ยูราก็เริ่มแต่งตัวอย่างพิถีพิถัน ทั้งที่บ้านของนันโฮอยู่แค่ถนนเส้นเดียวกัน แต่ยูราแต่งตัวเหมือนจะไปที่ไกลๆ กดกริ่งแล้วแต่รอนานก็ไม่เห็นนันโฮมาเปิดประตู ยูราทนไม่ไหวเลยโทรหานันโฮ ทำไมเธอไม่เปิดประตู ก็บอกแล้วว่าตอนนี้ที่บ้านไม่มีใคร ฉันรู้ ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ ไม่ใช่แล้วจะให้คนมาเปิดประตูบ้านที่ไม่มีคนอยู่ทำไม หรือว่าเธอไม่ได้อยู่บ้าน จะให้ฉันพูดอีกกี่ครั้งตอนนี้ที่บ้านไม่มีใคร ที่แท้สิ่งที่นันโฮพูดว่าไม่มีใครอยู่คือไม่มีใครอยู่จริงๆ ยูราอึ้งจนพูดไม่ออก ตรงไปที่ยิมของนันโฮทันที แต่กลับเห็นนันโฮอยู่กับผู้หญิงคนนั้นที่เจอวันก่อน และรอยสักที่คอของผู้หญิงคนนั้นเหมือนกับของนันโฮเป๊ะ S Love N ชียองชอบนันโฮ ที่แท้ตัวเองต่างหากที่เป็นตัวตลก สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่ความหวังลมๆแล้งๆของตัวเอง นันโฮที่ไม่เข้าใจอะไรรีบวิ่งตามออกไป เธอเป็นอะไรไปกันแน่ เพราะมันน่าอายไงอายมากๆเลย อายอะไรล่ะ ก็สักรอยสักคู่กันแล้วนี่ เข้ากันดีจริงๆเลยนะ ให้ตายเถอะ ทั้งๆที่มีแฟนแล้วแท้ๆ ทำไมยังต้องมาทำให้ใจฉันวุ่นวายอีก การกระทำของนายมันน่าขยะแขยงยิ่งกว่าแฟนเก่าฉันอีก คำพูดของยูราทำให้นันโฮโกรธจนแทบทนไม่ไหว ถ้าเธอจะเป็นแบบนี้ตลอด งั้นต่อไปก็อย่ามาเจอกันอีกเลย ยูราถามว่าในเมื่อเป็นแบบนี้ แล้วทำไมนายถึงจูบฉันที่ขอบสระว่ายน้ำล่ะ นันโฮกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง ตอนนั้นเองชียองก็วิ่งตามออกมาเหมือนกัน ยูราเห็นแล้วก็สะบัดมือของนันโฮออก แล้ววิ่งกลับบ้านไปด้วยความเสียใจ เดิมที่คิดว่าจะได้มีความรักที่หวานชื่น ไม่คิดเลยว่าจะเป็นบทสรุปแบบนี้ ยูรากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่และร้องไห้ออกมา ไม่ใช่แค่หัวใจเท่านั้น ราวกับว่าทั้งร่างกายกำลังเจ็บปวดเหมือนถูกมีดกรีด วันถัดมายูรามองตัวเองในกระจก ตัดสินใจแน่วแน่ที่จะถอนความรู้สึกที่มีต่อนันโฮ หลังจากมาถึงห้องเรียน เมื่อเผชิญกับคำถามไม่หยุดหย่อนของคังดา ยูราพูดตรงๆว่าเธอเลิกกับนันโฮแล้ว ตอนนั้นเองนันโฮก็เดินเข้ามา มองดูเขาที่มีท่าทีสบายๆไม่ทุกข์ร้อน ในใจของยูรายิ่งรู้สึกแย่กว่าเดิม น่ารำคาญจริงๆน่าหงุดหงิด ไม่ใช่ว่าตกลงกันแล้วว่าจะไม่เจอกันอีกเหรอ เพราะฉะนั้นอย่าเจอกันเลย อดทนอีกนิดเถอะ ฉันจะทำตามที่เธอต้องการในเร็วๆนี้ เด็กสาวกับเพื่อนสนิทผู้ชายแกล้งเป็นคู่รัก แต่กลับพบว่าเพื่อนสนิทผู้ชายที่รู้จักกันมานานนับสิบปี ยังมีด้านที่น่าหลงใหลแบบนี้ ตอนที่เธอคิดว่าจะเริ่มต้นความรักหวานๆ กลับพบว่าตัวตลกนั้นคือเธอเอง S Love N
N
เซยองรักนันโฮ
F 남호.
นันโฮถึงกับใจแข็งเสนอว่าอย่าเจอกันอีกเลยในอนาคต แต่ทั้งสองคนอยู่ในห้องเรียนเดียวกัน พอเห็นหน้านันโฮยูราก็รู้สึกอึดอัด อดทนอีกสักหน่อยเถอะ ฉันจะหายไปในไม่ช้าแล้ว หลังเลิกเรียนแม่มารับยูรา บอกว่าจะไปตั้งแคมป์กับครอบครัวของนันโฮ ยูราได้ยินดังนั้นก็จะลงจากรถแต่ถูกแม่ดึงไว้ ทุกๆฤดูร้อนครอบครัวทั้งสองจะไปด้วยกันเสมอ จะขาดเธอไปได้ยังไงล่ะ รอจนกว่านันโฮพวกเขาย้ายไปแล้ว ก็จะไม่ได้เจอกันบ่อยๆอีก คิมนันโฮจะย้ายบ้านหรือ ที่แท้พ่อของนันโฮต้องไปทำงานที่เมืองอื่น ยูราถึงได้เข้าใจนันโฮ ว่าทำไมถึงพูดว่าจะไม่ได้เจอกันอีกในไม่ช้า
之后南浩上学怎么办？南浩的母亲则表示尊重南浩的意愿。
ถ้าเขาอยากเรียนต่อที่นี่ก็ได้ ตัวเขาเองก็ต้องลำบากหน่อยวิ่งไปมาสองที่ ถ้าไม่อยากลำบากก็ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนในเมืองใหม่ ในใจของยูรารู้สึกไม่สบายใจเลย แต่ก็ยังคงไม่พูดคุยกับนันโฮเลยตลอดทาง ตอนนั้นแม่ให้ยูราและนันโฮไปซื้อของ ยูราลุกขึ้นแล้วเดินออกไปโดยไม่คิดจะรอนันโฮเลย ทำอะไรนะ ร้านสะดวกซื้ออยู่ไกลนิดหน่อย เธอไปกับยูรา ทำไมต้องให้ฉันไปด้วยล่ะ แล้วทั้งสองก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่น่าอึดอัด
Crazy, crazy. Are you finally over?
ให้ตายสิจริงๆเลย อยากตายหรือไง ยูราหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูป บอกว่าจะเอาไปให้แม่ของนันโฮดู นันโฮรีบเข้ามาห้าม ตอนนั้นยูราเผลอข้อเท้าพลิก นันโฮก็รีบหยิบโทรศัพท์ออกมา ถ่ายรูปยูราที่ดูทุลักทุเล แล้วยังบอกว่าจะโพสต์ลงออนไลน์ ระหว่างแย่งกันยูราก็เกิดอารมณ์ขึ้นมา แล้วโยนโทรศัพท์ของนันโฮออกไป
It's good to see you smile.
Memories running through.
มองโทรศัพท์ที่พังไปแล้ว นันโฮรู้สึกหงุดหงิดใจมาก ยูราถามเขาว่าถ้ามีแฟนแล้วทำไมวันนั้นถึงยังมาจูบเธอที่ข้างสนาม นันโฮบอกว่าเป็นเพราะเขาเมา แม้ยูราจะรู้คำตอบแล้ว และรู้สึกเจ็บปวดในใจ แต่เธอก็ยังคิดที่จะมอบลูกฟุตบอลพร้อมลายเซ็นให้นันโฮ แต่จู่ๆเธอก็นึกขึ้นได้ว่าโทรศัพท์ของนันโฮถูกเธอทำพัง เธอไปที่ห้องออกกำลังกายเพื่อหานันโฮ แต่กลับบังเอิญเจอเซยอง อยากดื่มน้ำผลไม้ไหม ฉันเลี้ยงเอง เซยองถามว่านันโฮได้บอกอะไรกับเธอหรือยัง ยูราสงสัยว่านันโฮอยากจะพูดอะไรกับเธอ คิมนันโฮนี่ช่างลังเลจริงๆ ฉันคอยให้กำลังใจเขาให้สารภาพรักทุกวัน เขาชอบเธอมาก แต่เขาบอกว่าเธอไม่ชอบเขา ที่แท้เธอกับนันโฮไม่ได้คบกันเลย เพียงเพราะเธอได้รับบาดเจ็บตอนออกกำลังกาย เธอจึงขอให้นันโฮที่มีประสบการณ์ในการฟื้นฟูช่วยเธอ หลังจากยูราฟังแล้วเธอก็ถามถึงรอยสักของทั้งสองคน อ๋อพวกเราสองคนเป็นแฟนคลับของซอนซอง อยากดูไหมซอน ที่แท้คือซอน ที่แท้นันโฮชอบยูรามาตลอดในใจ ในช่วงเวลาที่ทั้งสองแกล้งทำตัวเป็นคู่รัก นันโฮทำหน้าบึ้งตึงเหมือนไม่พอใจ แต่ลึกๆแล้วเขากลับมีความสุขมาก ยิ่งชอบมากเท่าไหร่ก็ยิ่งพูดออกไปได้ยาก หลังกลับบ้านยูราก็เปลี่ยนเป็นอารมณ์ดีทันที เธอฝึกซ้อมการสารภาพรักกับนันโฮอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ว่าจะพูดอย่างไรก็รู้สึกแปลกๆ วันถัดมาเธอได้รับข้อความจากนันโฮ บอกให้เธอรีบมาที่ห้องเรียน เมื่อเห็นภาพของทั้งสองบนหน้าจอ และกลีบดอกไม้ที่เต็มพื้น เธอคิดว่านี่คือการสารภาพรักของนันโฮ ทันใดนั้นเพื่อนร่วมชั้นก็วิ่งออกมาพร้อมกัน ที่แท้เป็นการจัดการของเพื่อนสนิทและแฟนเก่า เพื่อให้ทั้งสองกลับมาคืนดีกัน เพื่อนร่วมชั้นก็ส่งเสียงเชียร์ให้ทั้งสองจูบกัน ยูราทำหน้าตาเขินอาย แต่นันโฮกลับเดินออกไปทันที ทิ้งให้ทุกคนมองหน้ากันอย่างงงๆ ไม่นานข่าวการถูกปฏิเสธของยูรา ก็ถูกเผยแพร่ไปยังฟอรัมของโรงเรียน ยูรารู้สึกอับอายมาก เรื่องน่าอายแบบนี้ดันเกิดขึ้นกับตัวเอง ต่อไปจะไปโรงเรียนยังไง เธอเปิดม่านออกด้วยความโกรธ ฉันรักคุณ
사랑해. 사랑해.
ในช่วงขณะนี้ความน้อยใจและความโกรธทั้งหมดก็หายไป ตอนนี้เธอแค่อยากรีบวิ่งไปอีกฝั่ง และกอดเด็กหนุ่มคนนั้นด้วยความรัก ตอนนั้นยูรารู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เธอถามนันโฮว่าทำไมถึงทำท่าทางพวกนี้ได้คล่องแคล่วขนาดนี้ เมื่อเห็นว่านันโฮไม่ยอมตอบตรงๆ เธอจึงโอบคอนันโฮไว้เพื่อข่มขู่ ครั้งแรกนั่นแหละ จูบครั้งแรกทุกอย่างคือครั้งแรก ว้าว ปากก็บอกทุกวันว่าเยาวชนห้ามดู แต่จริงๆตัวเองก็ยังเป็นมือใหม่ อย่าเพิ่งพูดถึงฉัน ยังไม่ได้คบกันจริงจังก็จูบกันก่อนแล้ว ไอเด็กคนนี้ ฉันว่าเธอก็เหมือนคนที่อยู่ในยุคโบราณนะ ยังกล้าพูดว่าฉันเป็นผู้หญิงหัวโบราณอีก เธอมานี่เลย ปล่อยนะไม่งั้นฉันจะต่อต้านแล้ว โอ๊ยโอ๊ยจริงเหรอ จบเรื่องทั้งหมด
We cut it for a little while.